Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การ ดูนะครับ จากเส้น สาม เส้นที่โปรแกรมนี้มีให้นะครับ ที่ ตัวนี้ก็คือเข้ามาที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ กดที่ สาม จุดนะครับ กดตรงที่ชื่อนี่ครับ สาม จุดนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปกดเส้นล่าสุด เส้นแรก แล้วก็เส้น เส้นสูง แล้วก็เส้น เส้นสูง แล้วก็เส้นต่ำนะครับ เอาให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะมีเส้น สาม เส้นนี้ขึ้นมานะครับ เส้นสูงสุด เส้นล่าสุด เส้นต่ำสุด ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่จะบ่งบอกถ้าเราใช้ฟิโบนัชชีนะครับ อันนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ตัวฟิโบนัชชีตัวนี้นะครับ ตัว expansion นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราก็ลากมันลงมานะครับ จริงๆต้องลากมันลงมานะครับ อันนี้ก็กดผิดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราลากลงมาตรงนี้ แล้วก็ กดลากมันลงมานะครับ อันแรกก็คือเลือกเส้นต่ำสุดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่สูงสุด แล้วก็ลงมาที่ล่าสุด มันก็จะบ่งบอกว่า ราคาหรือเป้าหมายของมันนะครับ เป้าหมายล่าสุดที่ตอนนี้ที่เราเห็นเห็นกันก็คือราคา ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด คือมันจะมาได้ง่ายที่สุดนะครับ มันจะชอบมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ราคา ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านตอนนี้ ท่านไม่มี มีทุนแต่ว่าไม่ได้ไม่ต้องการใช้เงิน หรือไม่ต้องการถอนเข้าถอนออกใดๆ ท่านก็ ช้อนเลย หมายความว่าเข้าช้อนเข้าลงทุนตรงนี้ แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณสักเดือนสองเดือนราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถึงว่า หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนทีเดียวนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไป ยังไงถ้าเกิดเรารู้แบบนี้เรารู้ว่ายังไง IOST ต้องขึ้นแน่นอนนะครับ เราก็เข้าซื้อหรือช้อนเอาไว้เลย แล้วก็อดทนราคา ไม่ว่าราคามันจะขึ้นจะลงแต่มันจะไม่เกิน จะมีมันจะเป็นกรอบของมันอยู่แค่นี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ราคามันจะขึ้นจะลงอยู่ในตรงนี้ จนกระทั่งมันมาถึงตรงนี้นะครับ คือมันจะต้องเดินทางมาที่ ที่ที่มันจะต้องเดินทางมาที่จุดต่ำสุดใช่ไหมครับ เราจะรู้ว่ามันจะขึ้นจะลงยังไงนะครับ ก็จาก จากกรอบที่เรา ลากกันเอาไว้นะครับ กรอบ มันจะมีกรอบสูงต่ำใช่ไหมครับ มันจะขึ้นมันจะเป็นเหมือน sine wave นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อมันต่ำสุดมันก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด ทีนี้มันจะเป็นจุดที่จุดที่จะเป็นจังหวะขาขึ้นก็คือมันจะต้องมาที่จุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่มาตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะพุ่งไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะการเดินทางตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ มาที่ตรงนี้ มันจะมาพร้อมกันที่ตรงนี้นะครับ นี่คือราคาที่เราอันนี้เปิดเผยเรื่องอ่าเหมือนกับเรื่องของอ่าเปิดเผยสวรรค์นะครับ เปิดเผยเรื่องการเดินทางของราคานะครับ อันนี้คือไม่ใช่เล่นๆนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่ลุงกำลังเล่าให้ท่านฟังนี้ มันคือความลับของสวรรค์นะครับ ว่าราคามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปไปต้องไปเรียนคอร์สไม่ต้องไปลงคอร์สที่ไหนนะครับ เพราะแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ เราก็รู้ว่า ราคามันจะมาที่ตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นไปนะครับ นี่ก็คืออ่าคือคือที่สุดของที่สุดในการดูว่าจังหวะของกราฟหรือราคานั้นมันเดินทางยังไงนะครับ เมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็เข้าซื้อที่ตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ต้อง เอ บี ซี ดี นะครับ ต้องดูเส้นสีขาวนะครับ sideway ขึ้นไป ก็จะไปที่จุดสูงสุดของตรงนี้นะครับ เราก็รู้แล้วว่ามันจะมาที่จุดสูงสุดตรงนี้ เราก็รอขายตรงนี้นะครับ ก็รอขายที่จุดสูงสุด เพราะถ้าเกิดเราไม่ขายมันก็จะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดต่ำสุด เราก็เราเข้าซื้อพอซื้อเสร็จมันก็จะไปที่จุดสูงสุดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะสลับขึ้นลงแบบนี้นะครับ ในการเดินทางของราคานะครับ พอจะเข้าใจเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือ กรอบใหญ่ๆที่มันเดินทาง เราก็จะรู้ว่ามันจะเดินทางขึ้นไปอย่างไรนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญคือ หลังจากที่มีพวกนี้แล้วนะครับ เราจะต้องใช้ ไอตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ใช้อีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายบอกประจำนะครับ มันจะมีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ในในในกราฟนี้นะครับ ในกราฟเนี่ยมันจะมี indicator ให้ใช้ฟรีตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าปริมาณนะครับ หรือคำว่า volume นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว volume นะครับ ถ้าเข้าไปในเทคนิคนี้นะครับ ไปหาคำว่า volume นะครับ ตัวนี้เขาจะให้ใช้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว คือไม่ว่าคุณจะใช้อะไรยังไง แต่ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับสำคัญยังไงครับ ตัวฟรีตัวปริมาณตัว volume นี้นะครับ นี่นะครับ เราจะรู้ว่ามีปริมาณเข้ามาก ราคาก็จะพุ่งขึ้นเยอะ เป็นเส้นแท่งเทียนเขียวนะครับ อ่าเราก็ดูไว้ดูว่าราคามันขึ้นมันลงจากปริมาณหรือ volume ตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่เป็น แท่งเทียนขึ้นไปนี่นะครับ เป็นแท่งๆนี่นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้เรามีเทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ได้ทราบไว้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ถือว่าได้ครบจบกระบวนการนะครับ เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ อาร์ เอส ไอ นี้เราเอามาจากตรงไหนครับ เราก็ดูนะครับ ไล่ไปเลยนะครับคำว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ นี่ก็คือคำนี้นะครับ มันคือ relative strength นะครับ index นะครับ นี่คือ อาร์ เอส ไอ หรือพิมพ์คำว่า อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ อาร์ เอส ไอ มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็เลือกตัวแรกเลยนะครับ เลือกตัวแรกเสร็จ มันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูทิศทางของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญก็คือว่าเส้นที่เราใช้ประจำก็คือ อาร์ เอส ไอ ต้องมีนะครับ ต้องอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะครับ เส้น ห้าสิบ ดูตรงไหนครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เส้น ห้าสิบ นะครับ เส้น ห้าสิบ อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่คือเส้น ห้าสิบ คือราคามันจะต้องอยู่เหนือ ห้าสิบ ราคาถึงจะพุ่งขึ้นไปดูนะครับ ตรงนี้เส้น ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วมันอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ มันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ทำไมเราถึงต้องดู อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็เพราะว่าถ้า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงมันก็จะลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงก็จะลงใช่ไหมครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ชี้ออกด้านข้าง มันก็จะออกด้านข้างนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลงนะครับ ตรงนี้ยังคงชี้ลง ราคาก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ sideway down ลงมา นี่เป็นแบบนี้นะครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ นี่คือเทคนิคในการดูว่าราคามันจะขึ้นจะลง เราใช้เครื่องมืออยู่แค่นี้เองนะครับ มี Bollinger Band มี Linear Regression มีตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ จริงๆต้องอธิบายว่า อาร์ เอส ไอ มายังไง มีการคำนวณแบบไหน มันเป็นเรื่องยาวนะครับ จริงๆลุงก็จำไม่ได้ค่อยได้มาก ที่ที่ลุงไปเข้าสัมมนามา ก็เขาก็จะบอกวิธีการคำนวณนะครับ อของกสิกรไทยนี่ ของบลจบลอะไรพวกนี้ของโบรกของกสิกรไทยลุงก็ไปเข้าไปไปไปในสัมมนาของเขา เขาก็จะบอกว่า เลขการใช้เวลาคำนวณคำนวณคำนวณเป็นก็จะเกิดเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ การคำนวณ สอดคล้องการคำนวณดู ดูต่างๆนานาเข้ามาก็จะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จริงๆเขาจะให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้ประจำของตัว ของโบรกเกอร์ของของตัวนี้ก็คือ moving average นะครับเขาจะดูเส้น moving average นะครับ ดูเขาจะไม่สนใจไอ้ indicator พวกนี้ เพราะว่า indicator พวกนี้มันบอกกบบอกมันบอกหมดทุกอย่าง บางทีในการสัมมนาเขาก็ ตั้งใจเขาก็มีความรู้อยู่แค่นั้นนะครับเขาก็ บอกว่าสัมมนาแล้วก็บอกทิศทางอะไรแค่นั้นนะครับ บอกพื้นฐานต่างๆ ให้เราไปค้นหาเอาเองนะครับ จากลุงที่ลุงเริ่มแกะแล้วก็เริ่ม เอามาใช้งานเองก็คือดูวิธีการ แล้วก็แต่จริงๆของตัวเขาจะสอนเรื่องอการกระจายของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี อย่างเช่นเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เส้น moving average นะครับ ถ้ามันเรียงตัวแบบนี้เส้นเรียงตัวสำคัญกันแบบนี้ แสดงว่ามันจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็ หลังคือมันจะมีวิธีการ คือมันจะเป็นเส้นเส้นต่างๆ แต่อันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ คือมันไม่สำคัญ เขาจะดูว่าจังหวะว่ามันจะขึ้นนะครับ ในการเคลื่อนตัวของราคานี่มันจะมีเส้น สาม วัน เส้นเส้น สิบแปด วันนะครับ อ่าเขาถ้าเกิดอ่าอีกตัวหนึ่งที่เขาจะดูกันนะครับ ก็คือดูการเคลื่อนที่ของเส้น moving average นะครับ ตัวเส้น moving average ก็คือเส้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ set moving average ก็ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าก็คือมันจะมีความสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเส้น moving average นะครับ แต่อันนี้คือเราใส่เกินขึ้นไปนะครับ จริงๆมันจะต้องอ่าเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อาร์ เอส ไอ ให้จบก่อนนะครับ คือถ้ามันขึ้นนะครับ มันก็จะชี้ขึ้นนะครับ ถ้ามันชี้ลงราคาก็ลงมา ตัวนี้มันจะเป็นตัว real time ตัวตัว real time ก็คือตัวตัวสดสดคือรายงานสดนั่นเองนะครับ อาร์ เอส ไอ จะรายงานสดว่าถ้ามันชี้ลง อาร์ เอส ไอ ตัวราคาจะชี้ลงทันที แต่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะไม่รายงานสด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รายงานรายงานเขาเรียกเป็นข่าวเป็นข่าวไม่สดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทิศทางของข่าวนะครับเป็นทิศทางขาลงมันก็จะบอกว่าขาลง แต่ส่วน อาร์ เอส ไอ นี่มันจะเป็นรายงานสด ถ้ามันเป็นถ้ามันชี้ขึ้นมันจะขึ้นทันที ราคาจะพุ่งขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงต้องใช้ สอง ตัว เพราะว่าในการเคลื่อนที่ของราคาถ้าไอ้ตัวนี้มันพุ่งขึ้นไปชน overbought นะครับ overbought คือ เจ็ดสิบ นะครับ คือเส้น เจ็ดสิบ นี่นะครับ คือ overbought นะครับ นี่คือเส้น เจ็ดสิบ เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ มันคือการเกินนะครับ เมื่อมันเกินเมื่อไหร่มันจะหักลงมานะครับ ถ้าราคามันขึ้นไปเกิน มันจะหักลงมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเกิน มันจะเกินไปแล้วมันจะหักลงมานะครับ คือมันจะกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปสีเขียวสีแดงนี่นะครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเขียนอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression แล้วมันจะพยายามบีบตัวเองให้อยู่ในกรอบ linear regression จะสูงจะต่ำให้อยู่ในกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวล อันนี้เราเรายกตัวอย่างของ IOST นะครับ นี่คือสุดยอดของสุดยอดในความความรู้ทั้งหมดที่ลุงย่อยสลายมาให้เป็นแบบนี้นะครับ ความรู้ทั้งหมดของลุงตั้งแต่สิบกว่าปีนะครับ มันก็คือเทคนิคและวิธีการที่ตีความหมายว่าราคาจะไปได้หรือเปล่า จะขึ้นยังไง จะลงยังไง จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือ เทคนิคทั้งหมดที่ลุงมีและลุงก็ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ ยังมียังมีอะไรอีกตรงไหนไหมครับ อ๋อ ยังมีเส้นสองร้อยวันนะครับ เราจะไปดูว่า ประเด็นก็คือเส้นสองร้อยวันนี้คือเหมือนเส้นต้านทานนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น indicator นะครับ จะใส่เส้นสองร้อยวันได้เราต้องลบตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนนะครับ ลบ indicator ออกไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ moving average เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปตัวแรกเนี่ย มันจะเป็น เก้า วันก่อนนะครับ เราต้องไปเคาะและตั้งค่านะครับ เคาะ ตั้งค่าจาก เก้า วันให้เป็น สองร้อย วันนะครับ สองร้อย วันนะครับ แล้วก็เลือกสีที่เราชอบ เราเอาจะเอาสีขาวแล้วกันนะก็ ให้มันหนาขึ้นมานะครับ ก็กดตกลง ก็จะเห็นว่าเส้น moving average สองร้อย วันนี้ราคาอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ มันจะเป็นเส้นต้านทาน ถ้าราคาถ้าราคามันอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน มันมาชนเส้นสองร้อยวันเมื่อไหร่ มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือความสำคัญมันคือเส้นต้านทาน ถ้าเส้นสองร้อยวันอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวราคามันเด้งขึ้นมาชน มันจะย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ มันคือเส้นต้านทานนะครับ ถ้าเกิดมันมีอ่ามี power พอ มันจะเส้น มันจะทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ แต่ถ้าไม่มี power ยังไงซะ มันจะมีแรงต้านทานแล้วกดราคาตรงต่ำนะครับ อันนี้คือเส้นความสำคัญของเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่จริงๆของอ่าของกสิกรไทยเขาก็จะมีมีเส้นตั้งแต่ ห้า วัน สิบห้า วัน สามสิบ วันอ่าเจ็ดสิบ วัน เก้าสิบ วัน เพื่อมาบอกว่าทิศทางมันจะเป็นไปตามจังหวะ ต้องดูว่าราคามันอยู่เหนือเส้น สามสิบ วัน อยู่เหนือเส้น สิบ วัน อยู่เหนือเส้น ห้า วันเมื่อไหร่นะครับ มันเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการอันนี้ก็คือเป็นความรู้พื้นๆฐานที่ มันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะวิ่งเมื่อไหร่นะครับ แต่อันนี้ที่ลุงมาเล่าให้ท่านฟังนี่ เราจะรู้ว่ามันจะวิ่งเมื่อไหร่ แล้วมันจะวิ่งยังไง แล้วมันจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่ เราจะรู้เป้าหมายของเราใช่ไหมครับ คือในการเล่นในการเล่นกราฟนี่เราแค่รู้ว่า จุดสูงสุดมันคือเท่าไหร่ เราก็เทขายรอขายตรงนั้น จุดต่ำสุดก็คือจุดที่เราต้องเข้าทำกำไร เราจะเข้าเมื่อไหร่ นี่คือความสำคัญ เราก็เล่นอยู่แค่นี้นะครับ ความสำคัญของกราฟมันก็มีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าราคาต่ำสุด อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็เข้าที่เท่านั้น แล้วเมื่อเมื่อถึงจุดสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ออกตรงนั้นนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวล นี่คือความรู้และเป็นจริงที่จะใช้ใช้งานได้จริงนะครับ ท่านนักทุนพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดติดตามลุงมาเนี่ย นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ลุงพยายามเล่าให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็พยายามเป็นกรณีศึกษาว่าท่านเมื่อท่านรู้ตรงนี้แล้ว ท่านลองนำไปแล้วก็วินิจพินิจพิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนี้ มันคือเรื่องโกหก หรือเรื่องจริง หรือหลอกลวงท่านหรือเปล่า นะครับ สุดท้ายก็กรุณากดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอ่าก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ทั้งที่ท่านท่านที่เก่ามาแล้ว ท่านก็จะดูว่าเอ๊ะการนับ wave อีกเรื่องการนับ wave อีกเช่นกันนะครับ นับ wave มันก็จะมีอยู่นะครับ ก็จะมีอ่า หนึ่งไปสอง สองมาสาม สามไปสี่ สี่มาห้า แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นอ่าหนึ่งก็ไป อันนี้ก็คือหนึ่งอันนี้ก็เป็นสองอันนี้สามอันนี้เป็นสี่อันนี้เป็นห้า ห้าคือพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ สี่ก็คือตรงขาลงนะครับ ขออภัยนะครับ คือเรื่องของการนับ wave นะครับ นับ Elliott Wave นะครับ มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าสัก ถ้าเกิดเราไปถนัดเรื่องการนับ wave นะครับ ท่านก็จะไปนับ wave อันนี้ก็คือที่ลุงรู้ๆเพราะว่าลุงไปเข้าคอร์สออนไลน์เอ้ยหมายเข้าคอร์สเข้าคอร์สในการในการเรียนคอร์สแต่ละคอร์สของเขามานะครับ แต่ว่าลุงไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับในการเข้าไปเรียนในคอร์สของเขา เพราะว่าเราก็ครูพักลักจำแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของออนไลน์ลุงก็เข้าไปเข้าไปดูแล้วเข้าไปนั่งเก็บความรู้นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสอนเรานะครับ เราก็เก็บความรู้มาแล้วเราก็มาตกผลึกเป็นความรู้ของเราเองนะครับ ไอ้พวกนี้ที่ลุงรู้รู้เรื่องต่างๆนานานี่ ลุงก็ไปแอบดูเขามานะครับ ก็เหมือนกับที่ทุกคนมาแอบดูลุงนี่แหละ มันก็คือมาดูลุงเอาไว้ แล้วเราก็เอามาเป็นความรู้ของเรานะครับ เราก็ สงสัยตรงนั้นตรงนี้สงสัยว่าเอ๊ะราคามันทำไมต้องไปอย่างนี้ราคามันทำไมต้องไปอย่างนี้ แล้วมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เราก็ต้องดูปริมาณนะครับ ตัวนี้คือมันจะเป็นปริมาณการขายซะส่วนใหญ่ของ IOST ตอนนี้ แสดงว่าราคายังคงไม่ลากตอนนี้นะครับ มันยังคง sideway down ลงมาราคาก็จะกดต่ำลงมาในสักวันหนึ่ง มันจะกดต่ำลงมาที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เอ่ออันนี้จบแล้วนะครับสำหรับ IOST นี้ต้องอีกประมาณสักเดือน สอง เดือนนะครับ ราคาจะพุ่งนะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่ตัว BTC สำคัญนะครับ ก่อนจากกันนะครับ สำคัญก็คือ BTC นะครับ ราคาก็ ลุงบอกแล้วว่ามันจะไปที่หนึ่งล้านเจ็ดนะครับภายในเดือน มกรานี้นะครับ ภายในเดือนมกรานี้นะครับสำหรับล้านเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ในกรอบราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบของมันนะครับ การเคลื่อนที่ของราคานะครับมันก็จะมีกรอบของมันตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะไซด์เวย์ขึ้นไป จนกระทั่งมาถึงกรอบ มันจะต้องมันจะต้องมาที่กรอบ linear regression นะครับ กรอบสีเขียวสีแดงนะครับจำได้ไหมครับ ถ้ามันมาต่ำสุดเมื่อไหร่นะครับมันก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุดเมื่อนั้นนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ มันยังมีอีกหลายตัวนะครับเอาตัวอย่างตัวอื่นหน่อยนะครับ ตัวอย่างตัวอื่นหน่อยนะครับว่าเออ เอออย่างตัวตัวตัวนี้นะครับ เนี่ยก็ เพราะว่าลุงได้รับบริจาคมาตั้งสี่ร้อยนะครับก็ต้องดูให้ท่านหน่อยนะครับ ก็เข้าไปดูว่าจังหวะของเขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เพราะนั้นราคายังคงไซด์เวย์ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็ sentiment ของการซื้อขายเนี่ย ไอตัวแท่งแท่งสีขาวสีแดงสีเขียวนี่นะครับมันจะอยู่ฝั่งฝั่งโซนซื้อนะครับ ราคามันก็ยังพุ่งขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าราคามันก็ย่อตัวลงมาก่อนของเมื่อวานแท่งเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ จะพุ่งขึ้นมากมากน้อยเท่าไหร่แล้วก็ต้องดู อาร์ เอส ไอ นะครับ เราก็ต้อง ใส่ไอ้ไอ้ตัวนี้เป็นเส้นสองร้อยวันเราเอาเส้นสองร้อยวันออกก่อนนะครับ เส้นสองร้อยวันเอาออกแล้วเราก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับ ก็ใส่ อาร์ เอส ไอ ไป อาร์ เอส ไอ จะดูเพื่ออะไรครับ ดูดู อาร์ เอส ไอ เพื่อดูจังหวะนะครับว่า มันจะขึ้นหรือมันจะลงอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับราคามันยังคงจะพุ่งขึ้นนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ หักลงปุ๊บแน่นอนราคาก็ย่อตัวลงมานะครับ เพราะนั้นในการตัดสินใจเข้าหรือไม่เข้า ก็ต้องดู อาร์ เอส ไอ ในขณะนั้นๆนะครับมันเป็นเรียลไทม์มันเป็นการถ่ายทอดสด ของราคานะครับ นี่คือ อาร์ เอส ไอ แต่ว่าใน ในความเป็นจริงหมายความว่าในในกรอบใหญ่ๆมันจะขึ้นหรือมันจะลงก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะยังคงเป็นขาขึ้นไปนะครับแต่ อาร์ เอส ไอ จะบอกว่าให้มันขึ้นหรือให้มันลงนะครับราคาจะขึ้นจะลงอยู่ที่ อาร์ เอส ไอ นะครับเพราะนั้นสำคัญเห็นไหมครับว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับวันนี้ลุงก็อธิบายมาอย่างละเอียดนะครับให้ท่านนักลงทุนได้ นำไปใช้งานนะครับสิ่งที่ลุงทราบสิ่งที่ลุงเรียนรู้มาสิบกว่าปีนี้อธิบายให้ท่านฟังจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เราท่านก็ไม่ต้องไป ไปลงคอร์สไม่ต้องมาอะไรกับคอร์สกับลุงนะครับหมายความว่า นี่คือทั้งหมดทั้งมวลคือความรู้ทั้งหมดของลุงที่ลุงมีนะครับลุงก็ใช้อยู่แค่นี้ใช้อยู่แค่นี้ ถ้าเกิดเขาเอาคอร์สนี้หรือเอาคลิปตัวนี้ไปแชร์ให้ให้สถาบันของตัวเองให้ ให้ ให้โบรกเกอร์ของตัวเองได้ดู ก็ก็จะมีความรู้กันนะครับก็จะใช้งานอยู่แค่นี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจบที่ คลิปที่ลุง นำได้ได้ได้เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาบริจาคเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Square ลุงก็มีนะครับแล้วก็ ที่โอนเงินสดๆตรงๆเข้ามาหรือโอนเงินผ่าน YouTube นะครับสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาก็ลุงก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับก็เอาไว้ลุงจะมาอธิบายว่าจะเอาเงินไปทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะค่อยๆทำให้ท่านดูว่าเงินลุงเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าไม่ต้องรักลุงมากนะครับไม่ต้องเชื่อลุงมากนะครับ ขอให้เชื่อตัวเองแล้วก็รักตัวเองนะครับโอนเงินมาน้อยๆก็พอนะครับครั้งละร้อยสองร้อยก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับยังไงก็ยังไงก็ขอให้ บริจาคให้ลุงหน่อยนะครับเพื่อเป็น กำลังแรงใจให้กันและกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีแล้วก็ทำกำไรให้ได้เยอะๆเลยนะครับให้ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับในก่อนปีใหม่นี้นะครับวันนี้ก็ ผ่านคริสต์มาสมาแล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีตังค์สดใช้กันเยอะๆนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Better, better, better.